สวัสดีครับ มาพบกับมุมมองทองคำประจำวันที่ 30 นะครับ วันนี้วันสิ้นเดือนแล้วนะครับ ก็ วันพุธนะครับ จะมีในส่วนของ ADP Non Farm นะครับสำหรับคืนนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นตัวนะครับที่มาเน้นย้ำความมั่นใจนะครับ เกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับ อีกปัจจัยหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะเป็นตัวเลขของจริงในคืนวันศุกร์นี้นะครับ ก็จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนที่ จะมีการประชุมนะครับสำหรับในคืนวันที่ 13-14 ของบ้านเรานั่นเองนะครับของในส่วนของเฟดนะครับว่าจะขึ้นดอกเบี้ยหรือไม่นะครับ ตัวเลขที่ผ่านมาเมื่อคืนนะครับ ถือว่าก็ค่อนข้าง top form นะครับในส่วนของ GDP เนี่ยก็ออกมามากกว่าคาดการณ์แล้วก็ออกมามากกว่าไตรมาสที่2นะครับแล้วก็ในส่วนของดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับ ก็แตะในระดับ 100 กว่านะครับ ก็ออกมามากกว่าคาดการณ์นะครับ ส่งผลให้ทองย่อตัวลงนะครับ ช่วงที่ออกข่าวนะครับ ราคาก็ปรับตัวลงมาทำฐานแถวๆบริเวณแนวรับนะครับ 1180 โดยประมาณนะครับ ตอนนี้นะครับหลังจากจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อวานเราตีนะครับ เราจะได้ channel ขึ้นมาประมาณนี้นะครับ แล้วมันก็หลุด channel นี้ตรงมาตรงวงกลมนะครับ โดยประมาณตรงนี้นะครับ แต่ทีนี้เราก็จะเห็นความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ของราคาที่มีการซื้อขายกันในกรอบ สีฟ้าน้ำทะเลบริเวณสี่เหลี่ยมผืนผ้าตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็เป็นจุดที่เหมาะสำหรับการซื้อการขายนะครับ เล่นรอบเป็นกำไรนะครับสำหรับเล่นรอบเก็งกำไรนะครับขออภัยนะครับ ก็ เหมาะสำหรับคนที่ชอบซื้อขายเป็นรอบนะครับ จริงๆ เวลา sideway โดยมีระยะห่างกันเป็น10เหรียญเนี่ยก็เป็นโอกาสสำหรับหลายๆคนนะครับในการซื้อเล่นรอบนะครับ ก็ราคา แตะกรอบบนนะครับ ก็เปิด short sell นะครับง่ายๆนะครับ ราคาลงมาแตะกรอบล่างนะครับ ก็เปิด buy นะครับหรือเปิด long position นั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือตรงแนวประมาณ 1190 นะครับ จะเป็นแนวพาดผ่านของเรานั่นเองนะครับ เมื่อวานเรามองว่าแนวนี้เป็นแนวรับนะครับ แต่สุดท้ายก็หลุดลงมานะครับ แต่ผมมองว่าหลุดลงมาตรงนี้นะครับ ยังไม่หลุด 1180 ก็ ยังไม่ต้อง cut loss นะครับ ซึ่งเมื่อวานนะครับก็เชื่อว่า ยังไม่มีคนที่จะโดนกิน stop loss ตรงนี้นะครับ ตอนนี้นะครับก็ราคาก็ยังแกว่งๆตัวนะครับ อยู่บริเวณโซนตรงแถวแถว1190 อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะขึ้นต่อหรือจะลงนั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าราคานะครับสามารถยืนบนแนวนี้ได้นะครับ ก็จะมีupside เพียงเล็กน้อยเท่านั้นก็คือ 1195 นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับก็ต้องปรับคำแนะนำกันเล็กน้อยนะครับ ก็คือในส่วนของบริเวณ 1190 นะครับ ก็คนที่ยังไม่มี position ก็อย่าเพิ่ง action อะไรนะครับ ส่วนคนที่มีก็ถือรอดูสถานะก่อนนะครับ รอดูสถานการณ์ คนที่ไม่มีรอนะครับ มันขึ้นมาแตะ 1195 แล้วไม่ผ่านค่อยว่ากันนะครับ ตรงนี้หน้า short นะครับ ในขณะเดียวกันถ้าราคาลงมาไม่หลุด 1180 ก็เปิดสถานะซื้อนะครับ เล่นขายเป็นรอบกันอย่างนี้ไปก่อนนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ ก็ปิดได้ในวันยิ่งดีนะครับ เพราะว่าใกล้วันศุกร์แล้วเดี๋ยวจะผันผวนนะครับ ปิดกั้นความเสี่ยงกันสักเล็กน้อยนะครับ ก่อนขึ้นดอกเบี้ยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาตามดูบทวิเคราะห์ภาคบ่ายนะครับสำหรับเช้านี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ